เก่ง ภาษา สู่ความ สำเร็จ สำเร็จ
ที่ SEC
ท่านผู้ฟังหลาย ๆ ท่านก็เข้าไปคลิกดูนะครับก็คือ I Success English นะครับหลาย ๆ ท่านก็คงจะรู้จัก Facebook นะครับเข้าไปที่ I Success English นะครับเข้าไปดูไม่ว่าจะเป็นสาระบันเทิงนะครับเดี๋ยวนี้มีโฆษณาใหม่ด้วยของ Success English นะครับเป็นลูกศิษย์ของเราเองน่ารักมากนะครับแล้วก็ลูกศิษย์ของเรานะครับก็คือได้ไปประสบความสำเร็จนะครับในการแข่งขัน Multi Skills นะครับ Multi Skills ได้เป็นลำดับที่เท่าไหร่ท่านผู้ฟังลองทายนะครับได้เป็นลำดับที่หนึ่งนะครับท่านผู้ฟังครับท่านผู้ฟังสามารถคลิกเข้าไปดูได้เลยว่าน้องก็ชื่อน้องแนนนะครับมาเรียนมาติวเข้มกับเรานะครับทั้งฟังพูดอ่านเขียนทำข้อสอบทุกชนิดนะครับ multi skills นะครับก็คือเป็นทักษะทุกด้านนะครับไม่ว่าจะเป็นการฟังการพูดการอ่านการเขียนนะครับทั่วนะครับทั่วผู้ทั่วภาคอีสานของเรานะครับน้องแนนสามารถคว้าชัยชนะมาได้เป็นอันดับหนึ่งครับผลงานของเราเองครับท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน Success English Center นะครับ SEC นะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ แปด หก สอง หก ห้า สอง เก้า สาม หนึ่ง นะครับในช่วงนี้เราเปิดคอร์สทั้งหมด สี่ คอร์สด้วยกันนะครับคอร์สชั้นป สี่ ถึงป หก คอร์สชั้นม หนึ่ง ถึงม สาม คอร์สชั้นม สี่ ถึงม หก แล้วก็คอร์สผู้ใหญ่หรือระดับมหาวิทยาลัยนะครับคอร์สผู้ใหญ่ก็เหลือเพียงนะครับท่านผู้ฟังครับเหลือเพียงสามที่นั่งนะครับยังไงก็รีบโทรจองกันด่วนเลยนะครับเราเน้นคุณภาพคอร์สนักเรียนประถมนะครับเหลือเพียงห้าที่นั่งเท่านั้นเองนะครับท่านผู้ฟังครับท่านผู้ปกครองที่สนใจอยากให้บุตรหลานนะครับพัฒนาตนเองให้เก่งนะครับเหมือนน้องแนนนะครับลูกศิษย์ที่ประสบความสำเร็จของเราได้ที่หนึ่งของภาคอีสานครับยี่สิบจังหวัดครับท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านครับเป็นความภูมิใจมากๆท่านผู้ฟังสามารถเข้าไปดูในรายละเอียดในที่ I Success English ที่ Facebook นะครับแล้วก็ชั้นม หนึ่ง ถึงม สาม นะครับก็คือเหลือที่นั่งไม่มากนักนะครับท่านผู้ฟังครับก็รีบรีบมาสมัครเลยม สี่ ถึงม หก นะครับก็เหลือที่นั่งไม่มากนักรีบจองกันด่วนเลยนะครับเพราะทุกวันนี้ก็คือระบบสิ่งที่เรียกว่าประชาคมอาเซียนกำลังจะเข้ามาแล้วครับท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านครับเหลืออีกสองปีกว่าๆเท่านั้นเองนะครับทุกวันนี้ทุกองค์กรทางการศึกษากำลังอะไรครับเร่งอบรมกันใหญ่ทีเดียวนะครับภาษาอังกฤษนะครับเพราะนั้นบุตรหลานของเราต้องพร้อมครับท่านผู้ฟังตั้งแต่อาชีพอะไรครับท่านผู้ฟังครับเลขานุการครับท่านผู้ฟังนะครับจะต้องมีความรู้ในเรื่องของภาษาอังกฤษเป็นอย่างดีเพราะอะไรครับภาษาอังกฤษจะเป็นสิ่งที่เรียกว่าเป็น official language นะครับ official language ก็คืออะไรครับภาษาราชการในประชาคมอาเซียนเราจะติดต่อเราจะพูดจาเราจะเขียนหนังสือติดต่อกันเป็นภาษาอังกฤษครับท่านผู้ฟังไม่เกินสองปีข้างหน้าครับท่านผู้ฟังครับจะเกิดขึ้นแล้วครับประชาคมอาเซียนนะครับ Asian Community นะครับ One Vision One Identity and One Community นะครับก็คือประชาคมอาเซียนที่จะเกิดขึ้นใน ประชาคมหรือภูมิภาคอาเซียนของเรา สิบ ประเทศนี้นะครับ อย่าลืมนะครับท่านผู้ชมครับ สถาบัน Success English Center นะครับพร้อมแล้วที่จะพัฒนาบุตรหลานของท่านนะครับ หรือพัฒนาตัวท่านเองในคอร์สผู้ใหญ่หรือมหาวิทยาลัย โทรไปได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด หก สอง หก ห้า สอง เก้า สาม หนึ่ง ศูนย์ แปด หก สอง หก ห้า สอง เก้า สาม หนึ่ง นะครับ เรามีระบบเทคโนโลยีที่เรียกว่า Touch Screen Computer นะครับ Touch Screen Computer ที่ช่วยในการเรียนการสอนตลอดจนเลยครับ Multi อะไรครับ Multi Visualizations นะครับ ก็คือตัวช่วยในการพัฒนาการเรียนรู้ด้วยกระบวนการอะไรครับ Mental Picture ก็คืออะไรครับ กระบวนการสร้างภาพ หรือเรียกว่า Visualization นั่นเองนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ โทรไปได้เลยนะครับ จองที่นั่งนะครับ รีบเรียนกันด่วนเลยนะครับ ปีใหม่นี้นะครับ ปีทองแล้วที่เราจะได้เรียนรู้ภาษาอังกฤษอย่างเข้มข้นนะครับ เก่งก่อนก็ได้เปรียบก่อนครับท่านผู้ฟังครับ เก่งก่อนจะสอบเข้าอะไรก็ง่าย เก่งพูดเก่งเขียนก่อนก็ทำให้เลยครับได้งานที่ดีนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ SEC ศูนย์ แปด หก สอง หก ห้า สอง เก้า สาม หนึ่ง นะครับ เอาเรามาดูต่อเลยนะครับท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านครับ อีก สอง ข้อที่เหลือนะครับ ลองทบทวนดูก่อนนะครับ ว่าเรามีอะไรบ้าง ข้อที่ หนึ่ง ก็คือมองตนเองตามความเป็นจริงนะครับ ข้อที่ สอง ก็คือหาเหตุหาผลที่ดีในการพัฒนาตนเอง ข้อที่สามคืออะไรครับ มีปิยวาจาพูดจาด้วยความไพเราะสุภาพอ่อนน้อมนะครับ มีการประพฤติปฏิบัติตัวในข้อที่ สี่ ก็คืออะไรครับ อ่อนน้อมถ่อมตนนะครับ อ่าไม่เป็นโทษต่อตนเองและผู้อื่นนะครับ ข้อที่ ห้า ก็คืออะไรครับ มีการทำงานที่ดีนะครับ การทำงานที่ถูกกฎหมายและทำงานให้เต็มที่ให้สมกับบทบาทหน้าที่ที่ตนเองได้รับทำงานเกินเงินเดือนนะครับ แล้วก็มีความเพียรทำอะไรให้สำเร็จเป้าหมาย ไม่ลดละมี persistence นะครับ เรามาดูข้อที่ เจ็ด ครับท่านผู้ฟังครับ ก็คืออะไรครับ การระลึกถึงปรัชญาที่ดีในการดำเนินชีวิต อันนี้น่าสนใจทีเดียวครับท่านผู้ฟังเพราะอะไรครับ เราจะต้องมีหลักธรรมประจำใจ หรือคติพจน์ประจำใจนะครับ อย่างเช่น ไม่มีอะไรที่ความเพียรพยายามจะไม่สำเร็จได้ There is nothing that perseverance cannot win นะครับ There is nothing that perseverance cannot win นะครับ ไม่มีอะไรที่จะอะไรครับ ไม่มีอะไรที่ความเพียรจะไม่สำเร็จนะครับ ก็คือยิ่งมีความเพียรมากเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งใกล้เป้าหมายมากเท่านั้น จงระลึกอยู่เสมอ หรือระลึกถึงความกตัญญูต่อบุพการีของเราอยู่เสมอ มันจะเป็นพลังสำคัญในการก้าวไปข้างหน้าครับท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านครับ และข้อสุดท้ายครับข้อที่ แปด ก็คือ ความแน่วแน่ที่จะทำให้สำเร็จ ไม่สนใจสิ่งยั่วยุ ไม่หวั่นไหวกับคำพูดของคน ไม่หวั่นไหวต่อสิ่งใด ๆ เลยครับท่านผู้ฟังครับ เพราะฉะนั้นข้อสุดท้ายก็คือ จงแน่วแน่อยู่ตลอดเวลานะครับ มันจะเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้เกิดอะไรครับ เหมือนแสงที่มันอะไรครับ มีพลังพุ่งไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดยั้งนะครับ เหมือนหัวลูกกระสุนใช่ไหมครับท่านผู้ฟังครับ ที่มันพุ่งไปโดยไม่สนใจสิ่งใดทั้งสิ้น เพื่อให้ถึงเป้าหมายนะครับ ซึ่งเขาเรียกว่ามันมีสิ่งที่เรียกว่า concentration นะครับหรือ meditation concentration หรือ meditation ก็คือสิ่งที่เรียกว่าสมาธินั่นเองนะครับ การมีความแน่วแน่โดยไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นนั้น จะเป็นพลังวิเศษครับท่านผู้ฟังครับ ที่จะเกิดขึ้นในปีใหม่ให้กับท่านผู้ฟังนะครับ วันนี้ก็ดีใจมากๆเลยครับท่านผู้ฟังครับที่ได้มีโอกาสมาจัดรายการในสิ่งที่เป็นประโยชน์ แปด หลักการครับที่จะ transform ชีวิตของท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านให้เปลี่ยนแปลงไปสู่ความสำเร็จ แล้วก็เปลี่ยนแปลงไปสิ่งสู่สิ่งที่ดีงามชั่วชีวิต และไม่มีวันที่จะอะไรครับถดถอยไปสู่ความล้มเหลวนะครับ เหมือนกับอับราบอับราฮัมลินคอล์นท่านพูดว่านะครับชีวิตของผมนะครับมีแต่จะก้าวเดินไปข้างหน้า ผมไม่มีวันที่จะเดินถอยหลัง และผมจะไม่มีวันอยู่กับที่นะครับสำหรับวันนี้ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านนะครับ ที่ให้เกียรติติดตามรับฟังรายการ Happy English Radio นะครับในสัปดาห์หน้าเราเตรียมพบกับสาระดีๆนะครับในเชิง Philosophy ปรัชญาชีวิตที่จะเป็นแนวทางสำคัญ เป็นอะไรครับ แสงส่องทางชีวิตให้กับท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน เพราะเราเชื่อว่าประโยคเพียงประโยคเดียวคำพูดหรือสาระดีๆ เพียงนิดเดียว มันอาจจะนำท่านไปสู่สิ่งที่เรียกว่า success หรือความสำเร็จนั่นเองนะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณผู้สนับสนุนรายการทุกท่าน โดยเฉพาะนะครับผู้สนับสนุนหลักก็คือสถาบันภาษา Success English Center นะครับ สนใจสมัครเรียนภาษาอังกฤษอยากเก่งภาษาอังกฤษนะครับ เก่งก่อนได้เปรียบก่อนนะครับ ที่นี่เราเรียนสนุกจำง่ายเข้าใจเร็วก็อย่าลืมโทรไปที่ ศูนย์ แปด หก สอง หก ห้า สอง เก้า สาม หนึ่ง นะครับสำหรับวันนี้ต้องกราบลาท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านไว้เพียงเท่านี้ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ โอเคครับนักเรียน SEC ที่น่ารักทุกท่าน และก็ผู้สนใจที่น่ารักทุกท่านนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับหลังจากที่อาจารย์ได้จับในเรื่องของ Life Transformation นะครับก็คือการเปลี่ยนแปลงอย่างอของชีวิตของเราอย่างสิ้นเชิงนะครับ หลักสำคัญของเราจะเห็นได้ว่า ขั้นต้นที่สุดเป็นก้าวที่สำคัญที่สุดก็คือ การเปลี่ยนแปลงความคิดให้เป็นความคิดที่ถูกต้อง เพราะอะไรครับอย่าลืมนะครับว่าความคิดที่ถูกต้อง มันเหมือนกับการเดินทางในเวลากลางคืนนะครับ นักเรียนต้องจำไว้เลยนะ เพราะอะไรครับ เพราะว่าอะไรครับเวลาเราอะไรครับส่องอะไรครับ กล้องหรือส่องสปอตไลท์ไปยังอะไรครับ ไปยังเส้นทางที่เราจะก้าวเดินไปเนี่ย เราจะเห็นได้ว่านะครับ ถ้าเราส่องทางผิดมันก็เหมือนกับเรากำลังเดินทางไปสู่สิ่งที่ผิดนั่นเอง หากเราส่องในทางที่ถูกต้องนะครับ เราก็จะเดินทางไปไปในเส้นทางที่ถูกต้อง เพราะฉะนั้น การอะไรครับการมองโลกหรือกรอบแนวคิดในการมองโลก หรือสิ่งที่เรียกว่าความคิดที่ถูกที่ถูกต้องนั้นเนี่ยจึงเป็นหัวใจสำคัญนะครับ แล้วก็ตามด้วยหลักสุดท้ายคือว่าจงแน่วแน่เสมอต่อเส้นทางที่เรากำลังก้าวเดินไป เมื่อมั่นใจว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะครับสำหรับวันนี้เราจะมาพบกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับใน Happy English Radio ในครั้งหน้านะครับสำหรับสำหรับวันนี้อาจารย์ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ โชคดีทุกคนนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ
เก่ง ทักษะ สู่ความ สำเร็จ สำเร็จ
ที เอส อี ซี